หลังจากการพังทลายของมิติและเวลาทำให้ความสมดุลของไอเซนนั้นจบลง เพื่อช่วยกันหาทางออกจากการล่มสลายเหล่าฮีโร่จึงต้องร่วมมือกันแต่ด้วยความคิดที่สวนทางกันทำให้ความขัดแย้งยังคงเกิดขึ้น ในเมื่อสันติไม่ใช่ทางออกสำหรับพวกเขาการต่อสู้จึงบังเกิด มันไม่เพียงปกป้องจุดยืน มันนำมาซึ่งเกียรติยศ สงครามอุบัติขึ้นแล้ว
ดื้อยึกยักยักกันอยู่ปิ๊บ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 
มีปิ๊บมาขนาดนี้ไปแล้วชุดใหญ่มาบอกเลยรอดยากจริงๆที่บูมฟอสบาดโดนไปก่อนนะครับเช็คก่อน
อยู่ที่ความแม่นนะครับ
แล้วมายืนกองกองสตันแปะหนึ่งทีแล้วง้างมาตั้งแต่อนุสาวรีย์แต่เหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่โดนอัดก๊อปปี้ติดเข้าไปเรียบร้อยเลยครับอุ้ยยืน
อ้าว
แล้วโผล่มาหาดีบูมแต่สตันแปะไปตอนนี้เดินถอยหลังกันมาดีบูมเรียบร้อยครับหมูพียังไม่เวลสิบสองนะแต่เดินไล่มาเจอหน้าน้องแบงค์ตรงนี้มีซิลโฟกัสอยู่เดินถอยออกมาโดดมงไปแล้วสำหรับทางฝั่งของหมูพีเดินไล่เข้ามาปุ๊กปังยิงไปจากฝั่งของเต๋าครับแล้วกาเบียตัวนี้โดนตัดจากทางฝั่งของโมโรไม้อยู่
ออกมาแล้ว
แล้วมาเจอหน้าคิวคิวกดแข็งแต่พุ่งมาจั่วลงเหมือนกันแล้วตั้งกระจกมาตรงนี้ก็เปิดตัวของเคนบอลแล้วเก็บไปได้ดีบูมมาแล้ว มาแล้ว พิยดาสุนิสาเดินมาหาคิวคิวเตะเสิร์ฟมาแต่ไม่ไหวครับตายอยู่ดีหมูพีเข้าไปจอแจ๊อยู่ครับรอจะเล่นแล้วฟิกเกอร์มาเล่นด้านหน้าใส่ทางฝั่งของหมูพีก่อนทางฝั่งเอสวายรอจะเล่นเดินไล่ตามมาแล้วเก็บชีวิตไล่ไปได้ก่อนแต่ด้านหลังไอ้ทางฝั่งที่บูมก็ไม่รอดเหมือนกันรอจะเล่นอยู่ตรงนี้ไล่ตบไล่ตีเข้ามาหมูพีติดตะล่างของเคียวอยู่ขีบกลางเข้ามาทางฝั่งน้องแบงค์รับระเบียบไว้ไม่ไหวครับเสียชีวิตแรกเกิดขึ้นมาอีกหนึ่งชีวิตตรงนี้ซื้อเคียวมาบาเลนเซียมีแค่ตัว
ปาก โอ้โห
เอส อาร์ วาย นะ น้องแบงค์เดินหน้าถ่ายเข้าไปเอาเอาหุ้ย จังหวะยิงของดีบูมแล้วตรงนี้เรียบร้อยเลยครับแล้วด้านขวาเดินมาเจอหน้าลิกกี้รอแล้วจังหวะยิงตรงนี้กดเทอร์เคนวอลมาลิกกี้เอาตัวออกมาได้ก่อนครับจังหวะผลักมาด้านหลังหมูพีรอจะรวบตึงใส่ทางฝั่งตรงนี้แต่ว่า damage ดีบูมจัดกว่าแล้วลิกกี้
โอ้โห อ้าว อ้าว
เกิดขึ้นมาชีวิตที่สองตรงนี้พยายามจะยิงสวนขึ้นดีบูมตามมาเหมือนกันแต่ลิกกี้นั้นตายจริงไปเรียบร้อยแล้วด้วยครับทางฝั่งบาสคูต้องเดินหนีมาป่าโดยใช้สลัดมารอจะเล่นอยู่สำหรับทางฝั่งของน้องแบงค์เดินตามมาแล้วไล่ข้ามไปตรงนี้ได้ก่อเกิดไปเกิดขึ้นมาชีวิตที่สองรอมากดตัวแข็งไปหนึ่งทีต้องเดินถอยออกมาเอสบายเดินล้ำหน้ามา
ด้วยครับมาแล้วฮะ
แล้วรอกลางเอาไว้ให้เลยครับเต่าเดินขึ้นมาฮิวก่อนน้องแบงค์เกิดขึ้นมาชีวิตที่สองตรงนี้ยังมีตัวของอันติอยู่ด้วยครับดีบูมเจ็บๆไปยังมีเคียวอยู่เดินขึ้นมายิงก่อนแต่ทางฝั่งของเต๋าลงไปครับไร้สบายตรงนี้ปาดมาหนึ่งทีจากทางฝั่งของบาสคุงเกิดขึ้นมาพยายามจะเคลียร์ wave ออกไปให้ได้พยายามจะเคลียร์ wave ออกไปให้ได้อยู่สำหรับฝั่งของ อี เอ แล้วเคลียร์ได้สำเร็จเคลียร์ได้สำเร็จด้วยว่าเคลียร์ได้สำเร็จเหลือแค่หนึ่งตัวนั่นเองนะครับรอพร้อมรอแล้วปาดก่อนใส่เอสวายตรงนี้โดดมาแล้วทะเลงระเบิดไปเสียก่อเกิดมา
โอ้โห
จอจะเข้าจังหวะที่สองสบายเดินเข้าหาหมูพีก่อนโดดขึ้นมาแบบนี้แล้วติดเคลียร์มาโดดถอยมาตรงนี้แล้วกลายเป็นว่าทางฝั่งบาสคุงได้ปาดไปก่อนเหมือนกันโดนยิงมาหมูพีเอาชีวิตรอดออกมาได้ด้วยครับเข้ามาประกบหน้าบ้านแล้ว น้องแม็กติไม่มาแล้วแล้วเคียวเคียวตรงนี้ไม่ไหวครับแล้วเดินเข้ามาดีบูมยิงอยู่แต่ว่า
ยิง
damage มันเพิ่มล้นเกินไปจำนวนคนมากกว่าจริงๆแล้วเอียรีน่าปิดเกมนี้ได้ครับ
นำสองหนึ่งครับสำหรับกระต่ายข้างอีอารีนาครับ